ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์ Noob To Pro ใน map ของ Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองอย่างที่เอ่อ ไอ ดี เดียวกันกับที่เอ่อสาม อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือแต่งตัวใหม่นิดหน่อยนะ แล้วก็อ่ะนี่นะครับ เวลาตอนนี้เราเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากใน อี พี ที่แล้วนะครับ ที่พี่ได้ทำการ craft shiny มา สอง ตัว แล้วก็ได้รับมา หนึ่ง ตัวนะครับ ตอนนี้พี่รีพาร์ท เอ่อกะจะรีเล่นๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มารีในเอ่อในคลิปนี้ให้ดู แล้วก็กดไปทีเดียวได้ผีเลยนะอ่ะไม่อยากขิงกัน แต่ว่าก็นั่นแหละครับทีเดียวครับอืมอ่ะโอเคนี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็ได้อัพเวลนะครับ อัพเวลมาเรื่อยๆนะ ก็เน้นอัพเวลตัวรับนะครับอ่ะเพราะว่าตัวรับเนี่ยเก่งกว่าพวกตัวแบบเอ่อตัวตัวครับ shiny อยู่แล้วนะครับอ่ะ base damage มันจะห่างกันอยู่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอ่ะ โอ้โหนะครับปุ๊บ นี่นะครับ ถ้าเป็นร่าง shiny เห็นไหมห่างเกือบสองร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็รับ shiny นะเก่งกว่าครับ shiny อยู่แล้วนะครับนอกยกเว้น ด่านที่มันห่างกันมากเกินไปนั่นเองนะครับโอเค อ่ะแล้วก็พี่ได้ตัวรับด่านท้ายมาด้วยนะครับ โดยการเปิดด้วยเอ่อเปิดธรรมดา แล้วก็โดนการันตีนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ ที่แจ็คพอตคนนั้นนะครับอ่ะพี่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เจอเป็นสองตัวนี้นะครับอ่ะนี่เลย อันนี้คือไม่ได้สุ่ม part นะครับ ออกจากตู้นะครับ ได้เป็น leader กับรับโซลิดโกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในคลิปนี้พี่ก็จะมาทำการนะครับ สุ่มหา part ลับแล้วก็ craft shiny สองตัวนะครับอ่ะก็นี่นะครับ ตอนนี้หินมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหินนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเปิดเอ่อ เปิดไปเท่าไหร่เอ่ยอ่ะสองแสนสองนะอ่ะก็ เอาจริงเนี่ย <laughs> เอ่อในวันแรกเนี่ยพี่ไม่ได้เปิดเอ่อเจ้าขวดการันตีตัวรับไว้นั่นเองนะครับ ก็เลยเหมือนจะแบบ เอ่อไม่ได้ตัวรับด้วยนะครับไม่งั้นก็จะน่าจะได้ประมาณสองตัวถ้าพี่เปิดตัวรับเลย เพราะว่าเอ่อเจ้าไอ การันตีตอนนี้ลดเหลือแค่แสนเดียวแล้วนะครับอ่าแล้วก็ mythic เนี่ยเอ่อเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย เท่าเดิมแล้วนะครับอ่ะไอดีนี้ก็โดนการันตีเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับโอเคไป เดี๋ยวพี่จะสุ่ม part นะครับสุ่ม part ยูกิแล้วกัน แล้วก็ได้จำครับ shiny นะครับ เรามีงบอยู่ประมาณเอ่อร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย <laughs> ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะนี่นะครับ ก็จะมีเอ่อสุ่มอย่างน้อยนะให้เหลือห้าอ่ะสี่สิบอันนะครับไม่ใช่ห้าอันพูดผิดนะฮะอุ้ยโอ้ มันมาหลอกดูสิดูสิมันมาหลอกณตอนนี้ ไอ ดี นี้ยังไม่เคยได้ part ลับเลยนะครับอ่ะก็ อาจจะออกมาตอนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ รอดูครับอ่าแล้วก็หลายๆคนนะครับอ่า ได้ part ลับมาอ่ะ ช่วงนี้เห็นได้ part ลับกันเต็มเลยแต่ก็ไม่รู้บางคนได้หรือเปล่าทำไมสตองสองสามสองรอบ การที่เราได้ part ลับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Time Lord Monster หรือ God นะครับถ้าอยู่ในตัวหลักใช้ได้หมดครับ ถามว่า Time Lord เนี่ยดียังไงนะครับมันเดินเร็วแล้วก็ตีเร็วนะครับแต่ ที่ข้อเสียเลยมันก็คือ ข้อเสียของมันเลยอ่ะพูดเลยเนี่ยข้อเสียของมันเลยก็คือมันตีแล้วก็เหมือนต้องตีเพิ่มจำนวนในการโจมตีแล้วก็ถึงจะใช้ skill ได้นั่นเองนะครับอ่ะ ก็ หืม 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 What the ฮะ What อ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยอ่ะแล้วก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับได้ปีกไปแล้ว What the heck was that bro อ่ะนี่นะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหคน lucky man อ่ะโอเคเอ่ออย่างที่เราเห็นนะฮะได้ปีกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะพี่ก็ยังงงๆอยู่ว่าได้แล้วเหรออ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้กดไปทั้งหมดเอ่อสามทีนะครับได้ปีกเลยนะฮะอ่ะอย่างที่เราเห็นเลยอ่ะตอนนี้พี่ได้เจ้าเอ่อ mythic ไอ้รับผีด่านท้าไอ้ด่านแอบบี้เนี่ยก็นั่นฮะทีเดียวนะฮะก็เลยงงอ่ะแสดงว่าเจ้า game pass ที่มาใหม่โคตรจะมีผลนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่พอมีงบก็เติมได้นะฮะอ่ะมาดู shop นะฮะ อ่ะ rate เอ่อ rate สิบนะครับ rate สิบนี่ rate พื้นฐานปกตินะครับใครที่หา rate ถูกได้ก็ระวังกันด้วยนะครับพวก Robux พิษอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ระบาดเยอะมากนั่นเองนะครับก็เช็คดูดีนะครับโอเค โอ้ my god ตอนนี้พี่กำลังอื่นๆอยู่นะว่าเอาได้แล้วเหรอ โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปอัพ talent กันนะครับแล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับพี่ได้ trade ผลมาแล้วนะครับ trade ผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย trade ผลมาห้าร้อยลูกนะครับผลลัพธ์นะ โอเค ตัดกลับมานะครับ หลังจากที่ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการนะครับ อ่า ต้นคลิป อ่ะ อย่างที่เห็นต้นคลิปเลย ตอนนี้พี่ได้เป็นรับ shiny แล้วก็เป็นครับ shiny มาแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นประมาณ เอ่อ ถัดไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้รับมาอีกสามตัวนะครับ อันนี้ก็คือเปิดแม็กแล้วนะครับ ไปลงดันดาวมานั่นเองนะครับ นี่เลย อ่ะ แต่ตอนนี้เงินไม่พอนะครับ เงินไม่พอในการเปิดแม็กแล้ว แล้วก็รู้สึกขี้เกียจฟาร์มแล้วนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่น่าจะไป เอ่อตอนไปสุ่มหาครับชนิดตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจบคลิปกันเรา เรามาเปลี่ยนทีมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้ทำการนะครับถอดสองตัวนี้ออกนะครับ ก็ถอดตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวรับไปนะครับอ่าพี่อัพ talent มา แต่ว่าเมื่อกี้ลืมอัดคลิปขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้อัพ talent เป็น S บวกหมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราได้ตัวรับหรือว่าตัวอะไรที่ซ้ำกันนะครับอ่าเป็นตัวรับแหละอ่ะพูดง่ายๆนะครับถ้าเราได้ตัวรับเนี่ยให้เรามาเช็ค talent ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ตัวรับนะครับอ่าสมมุติว่าเรามีแบบเนี้ยสามตัวในทีมนะครับเรามี buff ดีๆสักอันหนึ่งก็แนะนำให้อ่ะพี่มาผิดโลกเลย เอ่อถ้าเรามีตัว buff ไอตัวรับพี่ตัว buff อีกแล้วพี่ขอโทษด้วยนะ ถ้าเรามีตัวรับอ่ะที่มันเหมือนกันเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเราได้อีกประมาณเอ่อหกตัว หกตัวละอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ให้ full team นะครับให้เราเหลือไว้นะครับให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็พอเราพอเราเหลือไปแล้วเนี่ย ก็มาเช็ค talent นะครับให้เราเลือกตัวที่มี talent ดีที่สุดถึงจะเอาเข้าทีมนะครับอ่ะแล้วก็ ถ้าเราเห็น talent แบบนี้นะครับให้เราเก็บไว้ craft shiny แล้วก็เอาไปเจาะรูนั่นเองนะครับเดี๋ยว เอ่อถ้ายังไงพี่อาจจะเจาะรูเจ้ายูกิตัวนี้ด้วยนะครับรอได้ตัวรับอีกสักตัวหนึ่งแล้วก็ได้ทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับไม่แน่ก็ เอ่ออาจจะไม่ได้ทำคลิปช่วงที่เจาะนะครับก็อาจจะข้ามมาปุ๊บแล้วก็เจาะเลยนะครับอ่าแล้วก็อธิบายการเจาะรูสักนิดนึงนะครับเจาะรูอ่าวิธีการเจาะรูนะครับก็คือเจ้า limit break ตัวนี้ ตัวนี้นะครับอ่ะมันไม่ใช่การเจาะรูหรอกต้องเรียกว่าเป็นอ่าปลด limit ละกันปลดเอ่อปลด limit break อ่ะปลดอ่า limit break อ่ะพูดง่ายๆ limit break นะครับ limit break คืออะไรนะครับนี่นะครับมันจะบอกให้เราใช้เอ่อตัว shiny เนี่ยสองตัวนี่นะครับซ้ายขวาตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาเจาะเจ้าตัว fighter shiny ตัวนี้นะครับนี่เลยจำเป็นต้องเป็นระดับ shiny ทุกตัวนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้ทำได้แค่ mythic นะครับ mythic ขึ้นมา mythic ก็คือเป็น mythic shiny อ่ะครับ shiny รับ shiny แล้วก็ divine shiny นะครับสี่อย่างนี้ที่สามารถเจาะรูได้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเจาะรูนะครับ ก็คือให้เรา craft เป็นตัว shiny มานะครับ เสร็จแล้วก็นำตัวที่เหลือนะมาอยู่ซ้ายขวานะครับ อ่านี่เลย สมมุติว่าเราต้องการจะเจาะตัวเป็นยูกิตัวนี้นะครับ อ่ะพี่ก็แค่ใส่มาตัวนี้ เอาตัวหลักไว้ตรงกลาง ตัวซ้ายขวาจะเป็นตัว talent แค่ไหนก็ได้ เวลอะไรก็ได้นะครับ part อะไรก็ได้เหมือนกัน อ่ะตรงนี้ฟังดีๆนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ให้เราเลือกตัวที่แบบไม่มี passive แล้วก็ talent แย่ๆมา อ่ะครับ shiny มาติดโง่ๆนะครับ แล้วก็กดเจาะรูไปเลยนะครับ แค่นั้นเอง เอ่อ ไอสองตัวข้างซ้ายเนี่ยก็จะหายไป อ่ะ part ก็หายด้วยอะไรก็หายหมดเลยนะครับ อ่ะเอ่อส่วนตัวตรงกลางเนี่ยเลเวลจะยังอยู่นะครับ talent ก็ยังอยู่นะครับ part ก็ยังอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ปลดเป็นเอ่อเป็นช่อง passive ช่องที่สองนะครับ อ่ะก็ หลายๆคงเห็นหลายๆคนคงเห็นในดีลักพี่ไปแล้วนะครับ อ่ะมันก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งมาเลยนะครับ อ่ะถามว่าเจาะ <coughs> เชิงลงเฉยเลยขออภัยด้วยนะฮะ ถามว่าเจาะรูแล้วดียังไงนะครับ เวลาเราเจาะรูเนี่ยก็มันจะทำให้เราอัพ talent ได้ตันนะครับ เอ่อเป็นตันในตันในระดับที่คำว่าตันจริงๆนะครับ ก็คือ talent ตันเอ่อมันจะสามารถอัพบวกถึงเอ่อยี่สิบได้นะครับ อ่ะก็จะใช้ไม่รู้กี่ผล ถ้าเป็นตัวรับก็น่าจะ พี่ไม่เคยอัพตัวรับเลยขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวพี่ไม่มั่นใจเลยนะครับ อ่ะเอ่อมันจะสามารถอัพ talent เนี่ยได้จนถึงเอ่อบวกยี่สิบตรงนี้นะครับ ยี่สิบ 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 ตัวนี้ อ่ะมันก็จะอัพทะลุตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะจากเบบวก damage ตัวเนี้ยก็เอาไปคูณสามทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัวละครแม่งเก่งขึ้นมาก เก่งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อเรื่องการเจาะรูนะครับ แล้วก็เอ่อพี่จะทำเป็นทำการครับเป็นเอ่อ เป็นครับ shiny อ่ะใจแอนแล้วก็มาเปลี่ยนใจแอนตัวนี้ออกนะครับ ก็สุ่ม part พวกนี้สักนิดหนึ่งก็ ท้ายคลิปก็น่าจะมีการพูดมากกว่าต้นคลิป เพราะว่าต้นคลิปเนี่ยพี่น่าจะตัดให้มันกระชับนะครับ เพราะว่า ตอนต้นคลิปไม่มีอะไรมากก็แค่ครับครับ shiny สุ่ม part นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีช่วงที่เออเออตรงที่ได้เจ้าอ่ะพี่สุ่มผิดตัวละอ่ะโทษที เอาละไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร จะมีช่วงที่พี่อื่นเพราะว่าอยู่ดีก็ได้ตะลึงสิไม่ใช่อื่นอื่นอื่นตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้แล้วนะตอนนี้ก็ยังอื่นอยู่นะครับอ่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีช่วงที่พี่ได้เจ้าตัวนี้มาอ่ะเป็นบิซิ่งกดสามทีได้นะครับสามทีได้พี่ก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่าเอ้าได้แล้วเหรออะไรอย่างงี้นะครับอ่ะก็ ต้นคลิปก็น่าจะไม่ได้ข้ามโอเคได้ไทนี่มาแล้วนะครับอ่ะ ไทนี่นี่พอเล่นได้นะครับไทนี่นี่พอเล่นได้นะวิ่งเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็บวก damage น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ยี่สิบห้านะโอ้โหแท็กสาม โอ้ my god งั้นเรารีไทนี่ออกแล้วกัน แท็กสามนะครับสามารถตีบอสแล้วก็ทำ damage ใส่บอสได้เนี่ยเพิ่มขึ้น คูณสองนะครับรถถังเถอะแจ่มแมวนะฮะอย่างนี้โอ้โหสบายบึกสะดือโบเลยทีนี้ เอ๊แต่พี่ไม่อยากได้แท็กสามดีแล้วกัน เกลือไหมเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็คือเสี่ยงนะครับเวลาใครที่อยากสุ่ม part พี่เน้นย้ำเสมอเลยว่าแนะนำให้มีหินสุ่มมากกว่ามากกว่านั้นสักหน่อยนะครับเราค่อยทำการสุ่มไปนั่นเองครับไม่งั้นมันจะเกลืออย่างนี้ ตักไปเจนได้ไหมสวยนะครับได้เจนมานะครับโอเคโอ้โห my god เอาวะอันนี้ก็มีผลเป็นผลมาจากใช้ เกม hard นี่นะครับอย่างที่พี่บอกไว้ต้นคลิปเลยโอเคตอนนี้เราก็ได้ทีมประมาณนี้แล้วนะครับโคตร โอ พี แล้วนะฮะตอนนี้ก็ อยู่ในระดับที่สามารถใกล้จะ solo raid ได้แล้วนะครับแล้วก็ ดี พี ซี solo raid ใน patch นี้ก็น่าจะประมาณ ร้อยคิวนะครับน่าจะร้อยสิบคิวครับอันนี้พี่มั่นใจเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมพี่ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอ่อพอดูดีขึ้นได้เอ้ยพอดูได้บ้างแล้วนะครับอ่ะก็ การใส่ leader อ่ะพี่พูดถึงการใส่ leader หน่อยเผื่อใครอยากสงสัยนะครับเผื่อใครอยากสงสัยคืออะไรวะเผื่อใครสงสัยนะครับถ้าเรามีตัวละครที่เวลสูงปกติแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เราใส่ leader เนี่ยบางที damage มันจะดีกว่าในการที่เราใส่ full team ของเรานั่นเองนะครับอ่ะเพราะว่า leader เนี่ยมันจะบวก damage ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวในทีมนั่นเองนะครับก็มันก็จะดันไอตัวที่มันมีแบบเวลสูงๆมากกว่าปกติขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับอ่ะเอาครับเลยแล้วกัน เบสมาปุ๊บ โอเคได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็ <laughs> ทีมเราเริ่มจะเก่งกาจขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากนี้เพื่อนน่าจะไปอัพเวลตัวอื่นต่อนะครับพวกนี้นะครับก็ อัพเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ